หมาตัวนี้มันก็สิเมื่อยสิหยังมันขาดใจตายไอ้หมาตัวนี้ พอขาดใจตายปุ๊บ ไปเกิดอยู่ไสบัดนี้โอ้ ไปเกิดอยู่เทิงสวรรค์ไปเป็นเทพบุตร นะ ชื่อว่าโคสกะเทพบุตรเนี่ย เห็นเบิ่งจะพิจารณาเบิ่งสภาวะของจิตนะที่ครูบาอาจารย์แต่ละองค์เพิ่นเทศน์ เพิ่นเน้นลงที่จิตลงที่จิตเพราะหยังเพราะจิตมันเป็นหัวหน้าจิตมันเป็นประธาน ฝึกหัดจั่งใดนะอย่างเบื้องต้นนะ อย่างโคสกะเทพบุตรนี่เบื้องต้นนะ มีความศรัทธามีความสะอ่อนอยู่ในหมานะจิตดวงนี้มันมีความคิดว่าตรงนั้นดี นะ พอขาดใจจากคนไปเกิดในท้องหมา ทีนี้ในขณะที่เป็นหมาบัดนี้จิตของหมาแท้ๆแต่ว่าความผูกพันความศรัทธาเกิดกับพระอริยเจ้าเกิดกับพระปัจเจก นะความศรัทธาความยินดีในพระปัจเจกนั้นเฮ็ดให้ภพภูมิของเจ้าของนั้นไปเกิดเป็นเทพบุตรนั่นเห็นบ่ นั่นเพราะฉะนั้นนี่นะมันสำคัญแต่จิตเนี่ยว่าครูบาอาจารย์แต่ละองค์เพิ่นเทศน์ว่าให้เน้นเรื่องจิตเรื่องจิตเรื่องจิตนะเพราะว่าหยัง เพราะมันเป็นหัวหน้ามันเป็นประธานนะมันเป็นประธานเป็นผู้พาไปเป็นผู้นำไป นะมันเป็นจั่งซั้นนะเพราะฉะนั้นนี่ คำว่า ศาสนธรรมคำสอนที่พวกเราได้ยินได้ฟังอยู่ซุมื้อก็เกิดจากหยังก็เกิดจากจิต ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพิ่นสร้างบารมีมาสี่อสงไขยแสนกัปคิดเบิ่งดูว่า พระพุทธเจ้าเฮานี่ กว่าสิได้คำสั่งกว่าสิได้คำสอน ที่เรียกว่าสวากขาตาธัมโมนี่ กว่าเพิ่นจะได้สิ่งเหล่านี้มาสอนให้เฮา สี่อสงไขยแสนกัปจิตของพระองค์ดวงเดียวเที่ยวเกิดเที่ยวตายในวัฏสงสาร นับบ่ได้เลย คำว่ากัปหนึ่งโดนเท่าใด มีไผฮู้บ่กัปหนึ่ง ผู้ใดตอบได้มีรางวัล100 ปี ไม่ถูก กัปหนึ่งนี่เด้อสิเว้าให้ฟัง หลุมหนึ่ง กว้าง16โยชน์ ลึก16โยชน์ โยชน์หนึ่งจักกิโล นั่นแหละคิดดูสิว่า กว้าง16ลึก16โยชน์นั่นแหละ100 ปี100 ปีเอาเม็ดงาถิ่มลงไปเม็ดหนึ่ง100 ปีเอาเม็ดงาถิ่มลงไปเม็ดหนึ่งนั่นแหละเม็ดงาเต็มหลุมนั่นแหละแต่ว่ากัปหนึ่ง โดนบ่ พระพุทธเจ้าเฮาสร้างบารมีมาสี่อสงไขยแสนกัป คิดเบิ่งว่าการสร้างบารมีของพระองค์นี่ น้ำตาออกแก่ชาติละหยดนี่มากกว่าน้ำในสี่มหาสมุทรอีกนะ คิดเบิ่งว่าเพื่อหยัง เพื่อโพธิญาณ เพื่อความตรัสรู้ คือเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อขนรื้อสัตว์ทั้งหลายออกจากวัฏฏะคือกองทุกข์ คือแต่เฮาเที่ยวเกิดเที่ยวตายในวัฏสงสารเนี่ย เพิ่นอุปมาเปรียบคือจั่งมดมันไต่ในขอบกระด้ง ไผเคยเห็นมดไต่ขอบกระด้งบ่ มดแดงมันไต่ขอบกระด้งน่ะ ไต่อ้อมไปอ้อมมา มันบ่ฮู้เลยว่ามันไต่ไปหม่องเก่า แต่เฮาก็คือกันนั่นแหละ เที่ยวเกิดเที่ยวตายในภพต่างๆ สูงๆ ต่ำๆ ลุ่มๆ ดอนๆ เที่ยวเกิดอยู่เพราะปานนั้นน่ะหม่องเก่า ไล่มาตั้งแต่พุ้น ภพของอสุรกาย ภพของสัตว์นรก ภพของเปรต ภพของสัตว์เดรัจฉาน ยับขึ้นมาเป็นภพของมนุษย์ ยับขึ้นไปเป็นภพของเทวดา ภพของพรหม ไล่ลงมา ไล่ขึ้น ไล่ลง ไล่ขึ้น ไล่ลงซี้ เกือบมดไต่ขอบกระด้ง แต่เฮาก็คือกันนั่นแหละ เมื่อทำความดีก็หมุนขึ้น ไปเป็นมนุษย์บ้าง ไปเป็นเทวดาบ้าง เป็นพรหมบ้าง เมื่อทำความบ่ดีก็หมุนลง หมุนลงไปภพภูมิต่ำๆ เป็นสัตว์เดรัจฉาน ตกนรกแหน่ ไปเป็นเปรตแหน่ เป็นอสุรกายแหน่ ก็อยู่จั่งซั้นละ หาทางออก หาทางไปทางมาบ่ได้ คือมดไต่ขอบกระด้งเพิ่นว่า เพราะนั้นอย่างพระพุทธเจ้าเฮาอุบัติขึ้นมาเนี่ย อุบัติขึ้นมาเนี่ย เพิ่นเป็นผู้ชี้ช่องบอกทางในการที่ให้พวกเฮาทั้งหลายออกจากคำว่าวัฏฏะ วัฏฏะสงสาร การเวียนเกิดเวียนตายนี่แหละนะ เพราะฉะนั้นจึงว่าความเสียสละของพระองค์ที่ทนทุกข์ทรมานในการสร้างวาสนาบารมีเพื่อสัมมาสัมโพธิญาณ เกิดขึ้นได้โดยยาก เกิดขึ้นได้โดยยาก ความเกิดมาเป็นมนุษย์ของไทเฮาก็ยาก ความอุบัติขึ้นมาของเป็นพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ พระองค์ในโลกนี่ก็เป็นของยากอีกเลย เพราะฉะนั้นจึงว่าให้พากันเห็นคุณค่า เห็นคุณค่าของเจ้าของละประการหนึ่ง เห็นคุณค่าของพระศาสนา ศาสนธรรมคำสอนละประการหนึ่งนะ ถ้าเฮาบ่เห็นคุณค่าของความเป็นตัวตนของเฮาแล้ว มันก็ปล่อยปละละเลยชีวิตอินทรีย์ของเจ้าของเลยบัดนี้ อยู่ไปกินไป โดยบ่คิดสิหาสาระประโยชน์อิหยังให้แก่จิตแก่ใจดวงนี้ เมื่อบ่หาสาระบ่หาประโยชน์มันสิเป็นจั่งใด มันก็สะเปะสะปะไปในชาติความเกิดนั่นแหละ แต่โดยมากแล้วถ้าเฮาบ่สนใจหลักศีลหลักธรรมแล้ว มันมีแต่หมุนลงเท่านั้นเด้ มันมีแต่หมุนลง การที่สิหมุนขึ้นไปภพภูมิสูงๆ ก็เป็นของยากอีกแล้วบัดนี้ เพราะฉะนั้นจึงว่าการฝึกจิตฝึกใจเป็นของควรให้ความสำคัญ พระพุทธเจ้าเพิ่นสอน ครูบาอาจารย์เฮาสอน ทาน ศีล ภาวนา ทาน ศีล ภาวนา เป็นหยังเพิ่นจั่งให้ทาน เพราะว่าคนเฮาเกิดมาในโลกนี่ มันสร้างบุญสร้างบารมีมาบ่ท่อกัน ในเมื่อสร้างมาบ่ท่อกัน การให้ทานมาบ่ท่อกัน เมื่อบ่ท่อกัน ความได้ความมีในบรรดาว่าโภคทรัพย์สมบัติก็บ่ท่อกัน ผู้หนึ่งอาจจะมีอันหนึ่ง ผู้หนึ่งอาจจะขาดอันหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นการให้ การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ การแบ่งการปัน มันคือได้กับเฮาเขี่ยขี้หินนี่นะ เวลาเฮาสั่งรถมาถมดิน เอามาเทลง เทลง เทลง รถไถดัน ดัน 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 ดันให้หยัง ดันให้มันฮาบ ถ้ามันฮาบแล้วเฮาปลูกสร้างสิ่งก่อสร้างก็ได้ เดินไปเดินมาก็สะดวกสบายเลย ก็คือกันนั่นแหละ คำว่าความมีเมตตา ความให้ ความแบ่ง เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เฉลี่ยเจือจานซึ่งกันและกัน ทำให้มันสม่ำเสมอ ในบรรดาทรัพย์สมบัติเฮามี อันใดเฮามี เฮาก็เจือจานให้ผู้เขาบ่มี สุดท้ายมานั่น มันมีความสม่ำเสมอด้วยน้ำจิตน้ำใจไมตรีที่มีต่อกัน เกิดเป็นความรักความแพง มีน้ำใจซึ่งกันและกัน ก็อยู่ร่วมกันได้ด้วยความผาสุกนะ ให้ไปแล้วก็เกิดความสุข ผู้รับก็มีความสุข ผู้ให้ไปแล้วก็มีความสุข อิ่มเอิบปีติ ภายในจิตใจนั่นแหละ นั่นเห็นบ่คุณของการให้ทาน พระเจ้าเพิ่นจึงว่าทานเอาไว้ พอทานแล้วเกิดความสุข เกิดความอิ่มเอิบ เกิดความปีติภายในจิตใจของเจ้าของ อันนี้แหละคือสมบัติของใจ คุณสมบัติของใจ อาหารของใจ ก็คือบุญ ก็คือความสุขนี่นะ เพราะฉะนั้นให้แล้วเกิดความสุข สิ่งเหล่านี้เป็นของควรสั่งสมเอาไว้ เป็นของควรทำ เป็นของควรประพฤติปฏิบัติ สร้างขึ้นให้เป็นจิต เป็นความเคยชิน เป็นนิสัยในการเป็นผู้ให้ ในความเป็นผู้เสียสละนะ พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนเหมือนกัน ประการที่สอง มีทานแล้วก็ต้องมีศีล เป็นหยังต้องมีศีล ก็เพราะว่าสภาวะของจิตใจของใจเฮาแต่ละคนเนี่ยผ่านการเกิดการตายมาบ่คือกัน ในเมื่อบ่คือกัน การที่สิให้คนมีสภาวะจิต มีวัตร มีปฏิบัติเสมอกันนี่คือหยัง ก็คือศีลนะ เมื่อมีศีลแล้ว อย่างในเฮาฆราวาสญาติโยมเฮาก็เป็นศีลห้า ผู้ประพฤติธรรม พรหมจรรย์ก็ศีลแปด นะ สามเณรก็ศีล 10 พระก็ 227 นะ สิอยู่ในชนชั้นวรรณะใดก็ตาม แต่ถ้าเข้ามาสู่หลักศีล หลักธรรมที่เพิ่นบัญญัติไว้แล้วนี่แหละ มันสิมีความสม่ำเสมอกันโดยคำว่าศีลนี่แหละ เพราะนั้นเพิ่นสอนเอาไว้นะ เพิ่นสอนเอาไว้ให้เฮามีศีลเพื่อหยัง เพื่อให้มีวัตรมีปฏิบัติ